วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองมหาสารคาม ดำเนินโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง โดยนางสงวน มะเสนา พัฒนาการจังหวัดมหาสารคาม มอบหมายนายชัยพร เขิมขัน ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยนักวิชาการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาชุมชน เอามื้อสามัคคี กิจกรรมที่ 2 ประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ณ บ้านโนนสะพัง หมู่ 6 ตำบลขวาว อำเภอเมืองมหาสารคาม ซึ่งเป็นตำบลนำร่องระดับจังหวัดในการดำเนินโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง โดยมีนายมังกร ศรีสะโคตร พัฒนาการอำเภอเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองมหาสารคาม ให้การอำนวยความสะดวกในการดำเนินโครงการดังกล่าว ทั้งนี้จังหวัดมหาสารคามได้กำหนดจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2564 กลุ่มเป้าหมายจำนวน 15 คน ประกอบด้วย ผู้นำชุมชน และผู้ใหญ่บ้าน สมาชิก อบต. ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เป็นต้น สำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย กิจกรรมเอามื้อสามัคคีในพื้นที่แปลงของนายทองนาค มาตรา ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสะพัง ตำบลขวาว อำเภอเมืองมหาสารคาม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันเอามื้อสามัคคี ในวันนี้ถือเป็นการร่วมแรงร่วมใจ ร่วมพลังกันในการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ และเป็นไปตามความต้องการของเจ้าของพื้นที่ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนแรงงาน เอามื้อสามัคคี และเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ในด้านการพัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ เพื่อให้ผู้นำรู้จักการวางแผน การแบ่งงาน การแบ่งปัน และนำไปสู่การสร้างความสามัคคี ความร่วมแรงร่วมใจ และผนึกกำลังร่วมกัน ต่อจากนั้นผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับฟังการสรุปบทเรียนจากวันวาน การสร้างความมั่นคงทางอาหารและทุนชุมชน ทั้งยังร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการสร้างธนาคารเมล็ดพันธุ์ ทำให้ชุมชนมีความเกื้อกูล จากการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ซึ่งกันและกัน ไม่ให้เกิดความขาดแคลนหิวโหย เพื่อทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร
มื้อนี้รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้มาเข้าร่วมโครงการ เพื่อว่าสิได้เอานำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของเฮาไปใช้ในครัวเรือนให้ได้ดีขึ้น ปลูกผัก แล้วก็เลี้ยงงัว ครอบครัวเฮาให้ได้ดีขึ้น พอดีขึ้นเฮาก็สิได้ไปบอกคนข้างบ้าน เพื่อนข้างบ้าน พอปลูกผักได้เฮาก็เหลือกิน เฮาก็ไปขาย หรือแบ่งปันพี่น้องข้างบ้านให้ได้กินนำกัน